นี้มา ที่ วัดท่าซุงนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็วัดจันทารามนะครับ ที่ จังหวัดอุทัยธานี
แต่ละที่เดี๋ยวเขามีให้
ที่มา รีวิวสถานที่นะครับ คน เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ศาสนิกชนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นคนไทย นี่คือ เวลาเปิดปิดนะครับนี่ ยกเว้นกรณีว่าเข้ามานั่งสมาธินะครับ ก็จะอยู่ได้ข้างในได้นะครับนั่งสมาธิ
แล้วล้างมือก่อนเข้าวิหารนะครับ ขอความร่วมมือทุกคนนะครับต้องล้างมือก่อนนะครับ
ป้าร้อนตัวนะป้า ไม่ไปหนูจะไปเข้าห้องน้ำเลย นี่เขามาเป็นมากับหนูแหละ ไปแล้ว
ล้างมือเสร็จเชิญเลยครับเร็วเลยครับเหลือเวลา15 นาทีกว่าๆนะครับ ตามมาเลยครับ จากเราไปนะครับ มีวิธีป้องกันได้สองทางนะครับปิดแมสจมูกให้เรียบร้อยแล้วล้างมือบ่อยๆนะครับเว้นระยะห่างนะครับ ตอนนี้ห่างไม่ได้แล้วนะครับต้องรีบนะครับ
ตอนนี้เวลาประมาณ 11 โมง ประมาณ 11 โมงครึ่งนะครับ
หมดเวลานะคะเข้าได้เลยค่ะ กรรมฐานหรือมา
กรรมฐาน ถ้ายังไม่เคยมาก็แวะให้นี่แนะนำให้มานะครับ ถ้าไปด้าน ซ้ายจะเป็น สรีระนะครับของหลวงพ่อ ถ้ามาด้านขวาก็จะเป็น พุทธรูปนะครับ ของ ที่วัด ด้านขวานี้นะครับก็จะมี จุดที่ ลงทะเบียนนะครับ ก็คือ 11:30 นถึงเที่ยงนะครับ นี่ก็คือ ผู้ที่มาปฏิบัตินะครับ ก็เดี๋ยว
นักท่องเที่ยวนะคะที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะคะเหลือเวลาอีก15 นาทีนะคะอีก15 นาทีวิหารแก้วจะปิดแล้วนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรม
เดี๋ยวผมก็จะลง
เวลาอีก15
นะครับด้านในก็จะเป็นห้องปฏิบัติ
แก้วจะปิดแล้วนะคะ
จะถึงสุดนู่นเลยนะครับแล้วก็มีมาตรการที่ดีนะให้ล้างมือ อะไรต่างๆฆ่าเชื้อนะครับปลอดภัย หายห่วง แล้วก็อันนี้คือห้องกรรมฐานนะ มาได้นะครับมา สักประมาณ 11 โมงนะครับ อย่ามาเช้าเกิน 11:45 นะครับมาไวหน่อยดีประมาณ 11 โมงกำลังดีนะครับ มาได้ทุกวันนะวันธรรมดา ยกเว้น ช่วงล็อกดาวน์ บรรยากาศหลังเลิกนะครับ ประมาณบ่าย 2 โมง ก็นี่คือ ผู้ที่มาปฏิบัติเนาะก็ใช้เวลาประมาณ สัก2 ชั่วโมงนะครับ ก็ จบการรีวิวนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ กราบพระนะครับก็ สวยงามมากนะครับ